พระเยซูเตือน อเมริกาบาปของคุณไม่มีที่สิ้นสุด และโศกนาฏกรรมกำลังมาถึงแล้ว ข้อความจาก สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากพระเยซูผ่านซิสเตอร์อลิซาเบธให้เสียงโดยพรพิมล มีเพียงสิ่งเดียวที่จะยับยั้งสิ่งเลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นในอเมริกา และสิ่งนั้นก็คือการกลับใจแก่ท่านและศาสดาอื่นๆ ได้เรียกร้องให้กลับใจอย่างต่อเนื่อง แต่เสียงร้องของท่านไปไม่ถึงหูประธานาธิบดี เสียงร้องเหล่านั้นคือการนำพาการกลับใจของชาติสำหรับบาปของรัฐบาลก่อนๆ บาปของประชาชนและบาปของกองทัพ ข้าพเจ้าร้องขอให้อเมริกากลับใจมาอย่างยาวนานและหนักหน่วง มีการกระทำมากมายเพื่อแก้ไขอาชญากรรมอันโหดร้ายต่อเด็กและมนุษยชาติ แต่ข้าพเจ้ายังคงต้องการการกลับใจในระดับที่ยิ่งใหญ่กว่า หากไม่มีการกลับใจสิ่งที่ท่านได้เห็นจะเกิดขึ้น การประกาศทำให้ประเทศอเมริกายิ่งใหญ่ขึ้นอีกครั้ง นั้นไม่เพียงพอ ฉันขอให้คุณทำให้ประเทศอเมริกาสำนึกผิดอีกครั้ง เว้นแต่การสำนึกผิดนี้จะเป็นแบบจำลองในระดับชาติ เว้นแต่ว่าจะเป็นแบบจำลองในระดับส่วนบุคคล แผนในการทำให้ประเทศนี้ถ่อมตัวก็ยังคงมีอยู่ เข้าใจไว้ คนมีอำนาจประเทศนี้ได้กระทำความโหดร้ายเกินกว่าจะเชื่อได้ ไม่เพียงแต่ต่อตนเองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงประเทศต่างๆที่พวกเขาต้องการที่จะเข้ามาควบคุมด้วยเลือดจากประเทศเหล่านี้ ยังคงร้องเรียกฉันอยู่ และฉันยังไม่ได้ยินเสียงร้องไห้และการสำนึกผิดสำหรับความโหดร้ายเหล่านี้ทั้งประเทศจะต้องทนทุกข์เพราะสิ่งเหล่านี้หากคุณไม่ฟังคำเรียกของฉัน สิ่งที่คุณทำกับประเทศอื่นจะย้อนกลับมาหาคุณเอง เว้นแต่คุณจะสำนึกผิดอย่างแท้จริง ฉันขอให้คุณสถาปนาวันแห่งการสำนึกผิดของชาติ วันแห่งการอดอาหารการร้องไห้ และการชดใช้บาปของชาติของคุณ ฉันพร้อมที่จะแสดงความเมตตาต่อคุณ อเมริกา แต่ฉันยังคงรอให้คุณตระหนักและสำนึกผิดต่อบาปของชาติของคุณในขณะนี้ การสำนึกผิดในระดับใหญ่เท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้าได้ บาปของฮอลลีวูดที่ถูกเพิกเฉย และได้สร้างจิตใจและจิตสำนึกของคนรุ่นใหม่ ส่งเสริมความรุนแรงการผิดศีลธรรมทางเพศ การหย่าร้าง วัตถุนิยม บาปของระบบการศึกษาที่ได้นำเสนอวาระต่อต้านพระคริสต์ การเบี่ยงเบนทางเพศ การประพฤติผิด การเอารัดเอาเปรียบ ผู้หญิงโดยไม่มีใครหยุดยั้งได้ บาปของการทำแท้งที่ได้รับอนุญาต ทำให้ลูกๆของฉันกลายเป็นอาหารเหมือนสัตว์เลี้ยง บาปของชนชั้นสูงที่ได้วางเวทีสำหรับอเมริกาที่พินาศ บาปของกองทัพที่ได้ก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ บาปของอุตสาหกรรมการแพทย์ที่ได้ทำกำไรจากโรคภัย และแม้แต่สร้างโรคภัยขึ้นมาเองในการทดลองทั้งหมดเพื่อผลกำไร บาปของวอลล์สตรีทและคนรวยที่ได้ขโมยจากคนจน บาปของสังคมที่ได้ให้ความสำคัญกับผลกำไรมากกว่าการอบรมเลี้ยงดูลูกและปล่อยให้เด็กๆอยู่กับรัฐเพื่อเลี้ยงดู บาปของหน่วยงานที่ได้ถูกคอร์รัปชันและทรยศต่อเด็กและครอบครัว ส่งมอบผู้ที่ถูกทำลายให้กับพ่อค้าประเวณีที่ไร้ศีลธรรม บาปของตำรวจและระบบยุติธรรมที่ถูกซื้อตัว ดังนั้น อาชญากรรมเหล่านี้จึงสามารถผ่านพ้นไปโดยไม่ถูกแตะต้องโดยระบบยุติธรรม บาปขององค์กรธุรกิจที่ได้ขโมย ทำลาย และโกงประชาชนของโลก เพื่อควบคุมและเก็บเกี่ยวผลกำไรจากคนจนที่สุด อเมริกาบาปของคุณยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มีเพียงเสียงปลุกให้ตื่นครั้งใหญ่เท่านั้นที่จะเปลี่ยนความคิดของคุณได้ แม้แต่ในตอนนั้น พวกคุณที่ยืนกรานว่าความจริงถูกฝังอยู่ในผืนทราย ขณะที่ผู้คนนับล้านรอบตัวคุณต้องทนทุกข์ทรมานจากนโยบายที่ไม่ยุติธรรม ฉันจะปลดปล่อยคุณจากหนี้บุญคุณต่อมนุษยชาติได้อย่างไร ฉันจะมองข้ามความผิดของคุณและมองข้ามมันไปได้อย่างไร ฉันจะยกโทษให้คุณได้อย่างไรในเมื่อการสำนึกผิดยังคงเป็นแนวคิดที่แปลกใหม่สำหรับคุณจริงๆแล้ว ฉันทำไม่ได้ การพิพากษาต้องมาถึง ถ้าเพียงแต่คุณฟังฉัน ร้องขอให้คุณกลับใจจากการกระทำของคุณเมื่อหลายเดือนหรือหลายปีก่อน อย่าพูดว่าทำให้ประเทศอเมริกายิ่งใหญ่ขึ้นอีกครั้ง แต่จงพูดว่าทำให้ประเทศอเมริกากลับใจอีกครั้ง แล้วฉันจะได้ยินคำอธิษฐานของคุณ เพื่อป้องกันโศกนาฏกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ